วันนี้เราได้ตัวครีมกันแดดมาแล้ว เป็นครีมกันแดดตัวดังใน TikTok มันจะมีโปรโมชั่นอยู่ซื้อหนึ่งแถมสองในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ให้ดูนะคะ เราจะเลือกใช้มันจะมีสามสูตร แต่เราจะเลือกใช้ตัวที่เป็นสูตรนมชมพูเป็นกล่องนี้ อันนี้กล่องนี้สำหรับคนที่เป็นฝ้ากระนะคะ สามารถที่จะช่วยได้ แล้วก็ลดแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลย นี่เราก็จะเป็นวันแรกที่เราจะได้ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลย ว่าใช้จริงๆนะคะ ขวดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สวยอะของจริง เห็นไหมเพื่อนๆอ่ะ อันนี้มันจะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก มาใช้กันเลย หลอดใหม่นะคะ อ่า ยังไม่ได้แกะเลย แกะให้ดูกันชัดๆ แล้วก็จะใช้ให้ดูกันจริงๆไปเลยเนื้อครีมกันแดดก็จะเป็นแบบนี้นะเนื้อค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายมากเลยอะเนื้อเข้มข้นอยู่นะ แต่ว่าเกลี่ยง่ายลื่นลื่น ลื่นมือมาก เสร็จแล้วเพื่อนๆ ครีมกันแดดนมงัว กล่องแบบนี้นะเพื่อนๆ สนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะเพื่อนๆ มีโปรโมชั่นอยู่ หนึ่งแถมสอง ใช้ดี